สวัสดีครับลูก
ครับสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีคนรูปหล่อครับครับ <laughs> ลองลองลองชะโงกดูข้างบนอ่ะเดี๋ยวโอเคครับ นี่เป็นเป็น เป็นอาคารที่ทำเองอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไร <laughs> ทรงอะไร
เหมือนเหมือนทำทำเหมือนโดมอะ
เหมือนโดม
โดมโดม
โดมเป็นมองมาสะดุดตา
ครับแบบ
ไม่ไม่ใช่เพิงหมาแหงนไม่ใช่เพิงแบบทรงไทย
ไม่ใช่ครับ
อันนี้สร้างง่ายๆเนาะ
คือแบบ แนวคิดคือเอาที่แบบประหยัดที่สุดอะคือของที่เรามีอะครับ
อืมก็เอาอะไรไม่ไผ่
ครับเอาเอาไม้ไผ่มาก็มาก็ดัดให้โค้งรับกัน
โอ้อืม
ครับเอาเหล็กตะข่ายมาติดมาติดแล้วก็ปูนโปะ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 
อืมเดี๋ยวคิดกันได้ทำไอ้แต่ตัวนี้ก็ทำฉาบข้างบนฉาบ
ครับ
กระเชิงฉาบแต่อันนี้ฉาบข้างในดา
ครับ
การเศษอาหารร่วงอะไรเนาะ
ครับใช่ครับ
เศษปูนเนี่ยอาจจะแต่มองมาก็เป็นธรรมชาติในการทำไงล่ะไอ้มันดูสวยงาม
ครับ
ให้เป็นศิลป์นะเนาะเขาเรียกกันพูดศิลป์นะในเชิงสร้างศิลป์
อันนี้เดี๋ยวก็ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆครับปั้นไปเรื่อยขาย
ปั่นนี้ก็ได้
ครับ
ปั่นเป็นรูปอื่นก็ได้ถ้าเราได้ปรับปรุงโอเค
ครับ ครับ ก็คือขายไปด้วยวางก็ทำไปด้วยครับ
เออ
โอเคเออมาเปิดร้านได้จักเดือน
ประมาณยี่สิบวันครับ
ยี่สิบวัน
ครับ
ถามจริง
ประมาณนั่นแหละประมาณนั่นแหละประมาณยี่สิบวัน
ประมาณ ครับประมาณยี่สิบวันเริ่มจากวันที่สิบหกอ่ะ
นี่ เอาหนึ่งว่าเป็นเดือนเลยยัง
เออ
เออ
นี่ตั้งแต่วันที่กลางเดือนสิบหกกรกฎาค
สิบหก ครับ
มหกหกก็ยี่สิบวันวันนี้วันที่หกสิงหาหกหกนะครับ อันนี้หนุ่มเชษมากินบ่อยไหมเชษ
ผมโทรสั่งเรื่อยครับ มากินเองบ้าง โทรสั่งเรื่อย
อันนี้บ้าน
โคกก็หอ
บ้านโคกก็หอม
อ๋อตอนนี้เราอยู่บ้าน
ดอนบุตโพ
ปอนโพนี่เจ้าของบ้าน
ดอนบุตโพซิตี้
โพซิตี้นะ
อันนี้เพื่อนร่วมรุ่นกัน
มาค่ารุ่นสอง
ค่ารุ่นสอง
ครับ ปี 2531 ครับ เขาปีนั้น โอเคครับ ข้างหลังนี่มีต้มเลือดหมู มีโจ๊กก๋วยเตี๋ยวต้มหมูประเภท
เอ่อ
ก็มีประเภทไหมหรือมันต้มหมูอย่างเดียว
ต้มน้ำมันอย่างเดียวครับ
ต้มหมูก็ใส่เครื่องใน
ครับเครื่องในไส้อ่อนกระเพาะเอ่อตับเนี่ย
ใส่อ่อนอ๋ออ๋อ คนชอบสไตล์นี้ก็มา
ครับ
ออกจะหวานน้ำเมื่อกี้กินแล้วครับ
ว่า
รสชาติออกหวานแปร่มแปร่มใส่น้ำน้ำตาลกรวด
ครับหวานหวานน้ำเค็ม
อืมนิดๆโอเคครับทำไมโจ๊กโจ๊กไม่ได้กินเลยครับ
นิดนึงครับ
เห็นเห็นโชว์ภาพสวย
โจ๊กก็จะเป็นช่วงเช้าครับมันจะอร่อยเพราะว่า
อ๋อช่วงเช้าอร่อย มันร้อน
ถ้าโจ๊กมันใช้ระยะเวลานานๆโจ๊กจะไม่สวยละ
ๆอืมคล้ายๆมันเย็นมันจะไม่อร่อยไม่ดู
คือมันเคี่ยวใช้เวลาเคี่ยวนานโจ๊กมันจะไม่ไม่ไม่สวยแล้ว
อ๋อ อ๋อแต่เมื่อเช้าก็มีคนมา
จะเละไหมเหมือนเขาวเปียกวันเองนะ
เจ๊ขายไหมมีคนมาซื้อมากินยังไหม
ครับขายขาย เจ้าจะมีขาประจำอยู่ครับโจ๊ก
นี่
ครับมากินโจ๊กเขาจะเขาวิ่งไปซื้อเอ่อปลาตะโกกยาคาแล้วเขาก็มากินโจ๊กที่นี่
เอ่อ ถามจริง
จริงครับ
ไก่ไม่อยากกา
อีกสองกิโล
ครับ
สองหรือสามกิโลใช่ไหมประมาณประมาณสามกิโล
ครับประมาณ เออ
อันนี้ยาคา
ครับ
ปากซอยยาคา
ตำบลอันนี้บนสงครามครับ
ผมก็ถามเขาว่าเอ้า
อำเภอโนนสูงโคราช
ไปไหนมาเขาบอกไปซื้อปาท่องโก๋มา ไปซื้อที่นู่นแล้วก็มากินโจ๊กที่นี่
เอามานั่งโต๊ะเองเนี่ย
ใช่
มานั่งกินโต๊ะแบบ
ครับ
โต๊ะก็แบบแบบธรรมชาติมองไป ถ้าจะให้สวยช่วงหน้าหนาวเนาะถ้าบรรยากาศก็นี่นะหน้าหนาวต้นไม้กำลังปลูก แล้วก็มันจะเย็นบรรยากาศมองไปก็สบายตาสบายตาเนาะแล้วก็ปลูกกำลังปลูกปลูกมีบ่อสองบ่อ
เออ
ครับ
ตอนนี้ป๋าก็เลี้ยงแบบตัวใหญ่เท่าแขนป๋าจระเม็ดป๋าหลากหลาย แต่เป็นดินเค็มน้ำเค็มแต่เลี้ยงปลาได้ค่อนข้างจะดีโอเคครับ
นี่ก็จะ
ก็
ผมจะเอาปลาสวายที่บ่อหน้าบ้านอะมาลงอีก
อีกเนี่ยอืม
ครับเอาลงอีก เพราะว่าบ่อเราจะ
อืม
ลงปลารุ่นใหม่
อืมนายเอาอะไรลูกก๋วยเตี๋ยวนี่
มามาลูกค้ามาแล้ว
มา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 
เอาเลยมาลูกอ่ะเดี๋ยวไปทำก๋วยเตี๋ยวแต่นี่ก็อ่ะอ่ะมาสั่งเลยลูกเดี๋ยวมาสั่งมีตามตามราคาอ่ะมาเลยมาลูกเอาอะไรลูก
เอาเอาอะไรดีเอาอะไรดี เอา
สั่งเลยสั่งเลย ธรรมชาติดี
สั่งได้เลยสั่งได้เลย
เอาหมี่
เส้นหมี่
เส้นหมี่
เส้นหมี่ถุงนึง
ถุงหนึ่ง
โอเค
โอเคนายบ้านอยู่ไหนลูก
อันนี้ก่อน
อ๋อโอเคไอ้เลือดหมูชามเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่
สามสิบบาทครับขายราคาเดียวหมดเลยสามสิบบาท
สามสิบบาทไอ้ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เอาให้มีพิเศษนี่
หมู
ครับสามสิบสี่สิบ
นะ
สามโจ๊กก็
สามสิบครับ
หมูสับใช่ไหม
ครับ
มันต้องเป็นหมูสับ
ครับ
ที่ปั้นก้อนๆน่ะเนาะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
ครับ
หมูน้ำตกหรือหมูธรรมดา
หมูน้ำตกครับ
แต่ไม่มีเนื้อไม่ไม่มีเนื้อไม่มีไก่
ไม่มีครับ ครับ
มีหมูอย่างเดียว
ครับหมูอย่างเดียวครับ
หาหาวัสดุที่เดียวเลย
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่า อุปกรณ์มันอยู่ไกลจากตลาด หายากเลย
หายากหายาก โดยเฉพาะเลือดหมูหายากมากครับ หายากมาก
นะเลือดหมูต้องแบบพิเศษนึงได้ไง
ต้องเป็นเลือดหมูนุ่ม
เนี่ย
ครับ
ปกติเลือดหมูไม่นุ่มเนี่ย
เลือดหมูมันจะมีสองอย่างคือเลือดเลือดหมูแข็ง
นั่นผมก็เพิ่งรู้จากเขานี่แหละว่าเลือดหมูมีสองอย่างเออมีหมูแข็งกับเลือดหมูนุ่ม
เลือดหมูแข็งคือเลือดเลือดหมูขายตามตลาดทั่วไปจะเป็นเลือดหมูแข็งแล้วมีกลิ่นด้วย
เนี่ย อ๋อเหรอไม่รู้เลย
เออ
อืม พวกนี้จะไม่
ปกติครูไม่ค่อยกินกินแบบชอบกินไก่
ครับ
หมูก็กินแบบเนื้อหมูอะไรเงี้ยเออเนื้อ
ถ้าเป็นเลือดหมูนุ่มเนี่ย
ถ้าเลือดไม่ค่อยกิน
มันจะกินไปมันจะอ่อนนุ่ม
อืมอืม
ครับแล้วกลิ่นจะไม่ค่อยมี
อืมอืมต้อง
แต่ถ้าเป็นเลือดหมูแข็งเนี่ย มันจะมีกลิ่นกลิ่น
อืม
กินแล้วจะไม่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 ค่อย
ขายขายทุกวันเปิดทุกวัน
ครับขายทุกวันทุกวัน
เปิดตั้งแต่สิบแต่เที่ยง
ก็ หกโมงเนี่ย กินหกโมงครึ่งเจ็ดโมงเนี่ยได้แล้ว
เช้า
ครับ ผมตื่นตั้งแต่ทำตั้งแต่ตีสี่ทุกวัน
อ๋อ อ๋อ ประมาณโมงหนึ่งเนาะ
ครับโมง
จนถึงบ่ายสองบ่ายสาม
ได้ครับ ตอนนี้ก็ยังได้อยู่
อ่าไงอันนี้ก็
หรือว่าถ้าใครจะมาเช้านะก็โทรมาก่อนได้
ก็บอกเออเบอร์ไอเบอร์ไอ
ก็ก็ศูนย์แปดสามสองหกสองสองศูนย์สองหก
อืม
หรือว่าถ้าใครมีเป็นเพื่อนในในเฟซก็แชทมาได้
เพื่อนชื่อว่า
บ้านไปช่างศิลป์ครับ
บ้านแปะทางศิลป์
ครับ
อ่า
ก็ แชตมาสั่งได้หรือว่ามา
อืม
ถามล่วงหน้าได้ว่าของมีไหมอะไรเงี้ย
แล้วนี่พี่น้องเองเขารู้ทางไหนทางไหน
ส่วนมากจะเป็นเอ่อเฟซนะครับ
เป็นในเฟซ เฟซรู้จักมา
เฟซน่าจะเยอะเออ
ครับ ก็เหมือนกับเหมือนกับจากเฟซเราเพื่อนคนนู้นมากดไลก์กดไลก์ก็ถามหรือว่าเพื่อนมาตั้งแต่วันเปิดอะก็คือเพื่อนมาเนี่ย
อืม ก็ช่วยแนะนำให้
เขาก็จะเขาก็ถ่ายรูปไปลงปุ๊บเขาก็ถามเฮ้ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเออก็ก็มาจากสายเพื่อนๆก็เยอะเหมือนกันครับ
ก็ตัวให้รูปลงช่วยแนะนำ เออ
ก็ถือว่ากำลังเริ่มต้นไปได้ดี
ครับ ครับก็มี
ไหม
ก็
ไหม
ดี
ก็ไปผมว่าเริ่มมีคนรู้จักเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับจากนานาสาระก็คนก็มานะ
เรื่อยๆ โอเค มีแต่นี้
มีมีครับเขาก็เขาก็บอกเหมือนกันนะเขาก็เพราะว่าเวลาลูกค้ามาผมจะถามว่ามาจากไหนครับอะไรเงี้ย
นี่อ่ะ แต่ทางมายากไหมทางเวลามามาตรงไหนทางมา
ก็ ก็
มายาคา
ทาง
มาทางเข้าทางยาคาใช่ไหมเออแล้วก็ถ้าทางฝั่งนี้มาจากบ้านโคก
ครับ เออ บ้านโคกบ้านหนองโพ
โคกปอหอม
บ้านหนองโพนี่มาถึงเออนานามาเออ
บ้านน้อยนามาบเนาะเออเชื่อมต่อกันได้
ไม่หลงนะ
แต่ปัญหาคือทางจะออกไปนั่นแหละจะหลง
แต่สำคัญสำคัญตรงสามแยกมาจาก
จะเข้ากันยังไง เออ
อืม
บ้านโคกหรือว่าบ้านน้อยนามาบไม่มีป้ายบอกทาง
เออ
แนะแนะนำเล่นๆไหมอ่ะไม่ยังไม่เห็นไปทำป้ายทางสองสามทางอาจจะทำว่าโจ๊กเลือดหมูบ้านแป๊ะช่างศิลป์เข้าไปอีกสองโลหนึ่งโล
ไปเขียนป้ายก็ได้ เออ เออป้าย
ครับ
อ่าที่
น้อยๆอย่างนี้ก็ได้
ป้ายน้อยๆเอาไอ้
ครับ
เออ
เอาเศษไม้ก็ได้ มันเป็นศิลปะ
อืมใช่ใช่ใช่
ครับ
อ่าที่ทางสาศิลป์เอาเศษไม้เก่าๆเขียน
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
เอาชอล์กหรือเอาอะไรเขียน
อืมใช่ใช่ใช่
เข้าใจเนาะมันจะสามสี่ทางมือแต่เออทางแล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยจะเจียวเลย
เดี๋ยวเขาจะมาเก็บภาษีอีกไหมล่ะอืม
ต้องปรึกษาอบต
ต้องปรึกษาอบตต้องปรึกษาอบตก่อน
อ้าวฝากร้าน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 
เออ ครับฝากเอ่อร้าน
นั่นน่ะมองมองตาครับ
เอ่อฝากเอ่อร้านโจ๊กก๋วยเตี๋ยวต้มเลือดหมูครับก็อยากให้ลองมาทดลองชิมดูก่อนครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเอ่อ
เออ
อืมอย่าเพิ่งไปเชื่อใครครับมาลองดูก่อนครับอืม
เออ
โอเค
โอเค
อ่ะที่บ้านบุตะโพตำบล
คนสงคราม
พลสงคราม
สงครามอำเภอโนนสูงโคราชนี่เอง วันนี้วันที่ 6 สิงหาคมอาทิตย์ครับ ยามบ่ายๆฝนก็ทำท่าแบบเย็นๆไม่ร้อนมากครับครับสนใจก็แวะแวะอุดหนุนไปเป็นหนังสือขอเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึงศูนย์
0832622026
ครับอุดหนุนกันได้ครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับ
คร
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ับ